ผมก็ต้องขอสวัสดีและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับรายการ Champion Gamrs Thailand นะคะ วันนี้จะไปเล่น Minecraft Hunger Game กันนะฮะ
ไม่พูด
น้ำลายเต็มหน้าจอเลยนะฮะ
กูไม่เห็นมึงอะ
จะเริ่มเกมมันนะฮะ ไปละ
ไหนวะแชมป์
เดาจะไม่ไปตรงกลางนะครับเดาจะ
ไอ้สัตว์แชมป์ไม่เห็นมึง โอ้ยไอ้เจ้า กันนะทำอะไรมึงอะ
ลืมไปเซิร์ฟนี้มันเปิดไม่ได้แล้ว
เอ้ยแล้วกูไม่เห็นมึงว่ะ
เริ่มเรียนมาเนี่ย
ได้
อ่าติดฟอร์ฟิแน่ ติเก
ไหนมึงวะ
เดินมาเดินมาเดินไปเดี๋ยวกูช่วยข้านะ
มึงตีกูดิ
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า ตีกูเหรอ
ไหนวะ
มึงตีกูไม่ได้หรอก
กูไม่เห็นมึงเลย
กูก็ไม่เห็นมึงอะ
เจ๊ง
ไหนอะ
จริงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ อืมไอ้สัตว์
เอ่อ อ้าเฮ้ยเจ็บไม่ได้ของตายแหลไม่ตายแหลก็ยังไม่รู้เลย บักคูบักคู
โอ้ เดมอนคิง อาจจะ ผมหลุด ไอ้สัตว์ไปก็ไม่ได้วะ ฟักดู อืมโทนี่ ผมไปเลย นะนะ นะครับผม
แล้วมันเข้ามาได้ยังไง
ว้าว
ผมก็ต้องขอถ่ายคลิปอีกรอบนึงนะฮะ
ว้า
อ้าว
ว
The Boy จีเอจีเอ เอช จี ห้าห้านะฮะ
อา
ดอกทองอีแมงเบียบปีเบกบ้าง
จะมึงไม่เอานี้มาวะเอาวะ ทุกแม่มึงไม่เอามาวะ
ไม่เอาแม่ไม่ให้ชัดแบตดูแบตแม่ก็เสื่อม
ถูก
ซื้อมาแค่พันหนึ่งเนี่ยเอาอะไรมาก
พันหนึ่งเชี่ย
ไอ้นั่นซัมซุงกาแล็กซี่โน้ตเจ็ดเอ้ยโน้ตหกเออเออโน้ตหก
อันเนี้ย งานดีกับมึงนะเว้ย
จะฟาฟินอนเนี่ย
เปิดมึงดู ตีมกันว่ามึงกันว่าเนี่ยเลย เราอินยังสัตว์ เราเล่นไม่เหมือนหรอกมันต้องอินหรอก
วันนี้เราไปจะเล่นสกายวอลกันหรือไงวะ
ไปไปไปใส่โทรศัพท์เร็ว
สกายวอลสกายแวร์สโกไวกระดกกระดกกระดีกระดอ
ต่อพ่อมา
ดอโห
ไปคันคันไหนสัตว์เอ้ยอ่านไปไหมเนี่ย
เฮ้ย อันหนึ่งอันหนึ่ง อันนี้เข้าได้ยังวะ
ยัง
ไม่รู้ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ
อ๋อ
ว่ามันมันแน่จริงไอ้ตรงนี้ไม่ได้สร้างอะไรวะกัน
เดินแม่งเดินไกลนะครับ อยู่นี่สกายว่าอยู่นี่สอด
กูจะวนล็อกแรกเว้ย
สอดสอด
จะปักแน่
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ ฉันเคยดูเจอกันหรือเปล่า
เฮ้ยมันจะดูตรงนี้
หน้าตาสวยสวยสมาดูตัวหรือเปล่า สวัสดีครับฉันเคยรู้จักกันหรือเปล่า
อ้าวไอ้เชี่ยปลาเฟล
ผมก็ต้องขอเข้าเล่นกันก่อน
แป๊บ สัตว์อยู่สู้
กูชูมา มาเออ้าวเฮียยังไม่ได้เข้าไปแตะเลยเข้ามาช่วย
ฟักยูทูบ
เกมนี้ผมก็ต้องหลุดแล้วนะ
กูรอกูดู
เป็นคนดูก็ไม่ต้องออกนะเจ๊
สต็อปเดอะสปาโอ้ยเฮียเนี่ย
ไหนมาสตรอบดิสตรอ
สต็อปสต็อปคอมตายเออ
จะเริ่มนะจะเริ่มนะ
แสง
สองหนึ่งโก หลุด แน่แน่เฮ้ยไม่หลุดว่ายเย็ดเป็ด
โอ้ยเหี้ยไม่เล่นแม่งเลยสัตว์ น่าชิบหาย มาลองเลย baby
ตาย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 
yeah
อีกไกลแค่ไหนจนฟ้าคุยจะไกล
จนกว่านั้น เฮ้ยเชี่ย
บาคี อีกไกลแค่ไหนจนปืดถือเตียเลิกกินดีดีที่เธอได้ที่อาจทำให้เธอเสียใจได้ ตีปดตีปด ตีตราตราตีตราตรา
In the portal.
เย็ดเย็ด เย็ด
Yes yes แน่นอนคน yes แน่นอนมาหามันนอน
คนนี้เจ็ดแน่นอน ถ้าเบอร์มันดุนนอนคนนี้เชียดนี
มึงจะต้อง สลายเป็น
แดบดีแดบดีแดบแดบแดบดีแดบสกายวอลคราวนี้เราจะได้แค่คลิปเดียวพอนะฮะ
ผมนั่งเนี่ย
โอดาเพชร
เด็กเป็น
แต่จะได้ดาบเหล็กกูได้ดาบเพชรเอ๊ะเย็ดเป็ด ลุงเพฆ่าคนได้แล้วเย่ลุงพีเจอเพชรเลยเย่ลุงพีเจอเพชรเลยเย่ลุงเคยเจอเพชรเลยเย่ กี่นาทีหกนาที เล่นกันต่อเลย ไอ้ยะ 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 โอ้ยะ ลุงพีเจอเพชรเลยเย่ พีเจอเพชรเลยเย่ลุงพีเจอเพชรเลยเย่
โอ้ย
เอาเย็ดเปียด ขึ้นไหม What the e dog what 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 เออ what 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 เย็ดเป็ดขึ้นได้เฉย what what เย็ดเป็ดขึ้นได้เฉย เอานะฮะ อ่าได้หมวกเพชรด้วยนะฮะ เกมเริ่มเข้มข้นขึ้นมาทันทีเลย โอ้ยดู ชุดเพชรดุย ชุดเพชร ดุย ชุดเพชรดุย
มามี่
ชุดเพชรดุย
ตุย
ชุดเพชร
อะไร
หมวกอีกแล้วกูก็มี
You can
ตรจูชีตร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 ดีตราบาให้ตรามาให้
อกหักรักตูดหักรักตูดรักตูด
ลักคุดดีกว่าไหม
รักตุ๊ดดีกว่าไหม
เบื่อเจอความจริงใจ
ไอ้
จากของเทียมสักคน ลักตุดลักตุดลัก ลักลักคุดดีกว่าไหม เบื่อเจอความจริงใจ
คืออยากจะขวางจริงควร
จากของเทียมสักคน
เกินสิบห้านาทียัง บอกกันทุกคน ทุกคนบอกจริงทุกคน อืมสวยมากครับอืมอาจจะ เช็ดกดผิดเป็นเนี่ยออก
ห้าแดกอะคราวนี้กดผิดนี่ออกห้าแดกทันที ห้าแล้วจะลืมแดกด้วยนะ กูไม่ยอมหาแล้วไม่แดก
อ่ะแชมป์วิธีการ เบอร์มึงเบอร์ใดต้องใช้เบอร์นะเว้ยสัส
ก็จะเป็นวิธีการสอนนะครับ อัพวิดีโอที่เกิน สิบห้า นาทีขึ้น channel YouTube ได้อย่างไรนะครับ และวิธีการเปิดโหมดนี้นะครับ
เออ
ก็เข้าเบราว์เซอร์ไปก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ แล้วก็เลือกเป็นขอใช้รุ่นสำหรับเดสก์ท็อปนะครับ หรือเข้า desktop mode นะครับนั่นเองเอาเวนไปเปิดแท็บใหม่
เอ่ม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 
อย่างนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า
อ้ายเครื่องแม่งอย่างเงี้ยนั่นเลยใช่ไหม
www นะครับ youtube dot com
อืม
เครื่องแม่งถ่ายเกินยี่สิบนาทีได้ใช่ไหม
นี่ครับ เอ้ยโหลดหน้า mobile นะ
หนึ่งชั่วโมงก็ได้
โอเค ต้องต้องทำในหน้าเดสก์ท็อปเท่านั้นนะครับ
เหลือละกิ่งกี่หน
หน้า mobile ผมคิดว่าน่าจะทำไม่ได้นะครับ
ไอ้
เฮ้ย
อืม
เชียลุยเออ
ก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราด้านขวามือบนครับ
เคยถึงผมตายป่ะครับ ไอ้ก้าวเบาเสียงนี่ลำโพงแตกอะ
เฮ้ยสักสัก
ลงไปซะ บ๊ายบาย
โอ้
ฮัลโหล ชื่อหายแวบ
เยโซ
ชนะชนะชนะฮูฮู
บาย
สวัสดีผมต้องขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็เลยจะ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืม อม
อย่าลืมอม
โอเค
อม
อมทั่วครับผม
อมโท ไอ้สัตว์กูนะ